สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านนะคะ พี่กุ้งกลับมาแล้วแล้ววันนี้พี่กุ้งนะคะจะให้กำลังใจนะคะ คนที่ดังในตอนนี้นะคะก็คือพิมรี่พายนะคะ ก็คือเขาไลฟ์สดแถลงนะคะดราม่านะคะ ถามว่ากลับมาทำความดีเขาผิดอะไรนะคะ พี่กุ้งก็เข้ามาดูคลิปของพิมรี่พายเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็ดังนะคะ แล้วก็มีลายสักเป็นสัญลักษณ์ของเขาเองนะคะ แล้วก็เป็นแม่ค้านะคะ ที่ปากจัดจ้านนะคะ แต่ใจดีนะคะ แฟนคลับนะพี่กุ้ง Sunipa Singtong ชื่นชมนะคะ คุณพิมพ์นะคะ ขอเรียกชื่อคุณพิมพ์นะคะ เพื่อความใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ คนชื่อคุณพิมพ์คนเนี้ยเป็นคนหน้าตาสวยนะคะ เขาอาจจะทำศัลยกรรมที่เขาเข้าบุคลิกของเขานะคะ แล้วก็สักลายที่เขาชอบ เพราะคนเราเกิดมาชอบไม่เหมือนกัน ตอนนี้คนคนนี้เป็นแม่ค้าที่สามารถขายอะไรได้ทุกอย่างแล้วก็ความน่าเชื่อถือเพราะอะไรไหมคะ เพราะเขานะคะเชื่อมั่นในตัวสินค้านะคะ ถ้าใครได้ลองหรือใครได้ซื้อไปใช้แล้ว คนคนนั้นก็จะชื่นชอบในผลงานและสินค้าที่เขาให้กับทุ่มเทนะคะ เสียสละเวลาในการค้าขายทุกอย่าง ถ้าเขาไม่มีความตั้งใจในสิ่งที่ดีและไม่มีลูกค้าได้เยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนนะคะอาจจะมีความอิจฉา เป็นแน่นอนค่ะ แล้วตอนนี้คุณพิมพ์นะคะเขาก็ อยากตอบแทนสังคมนะคะ แฟนคลับก็อยากให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาจุดยืนบางคนนะคะ จะทำความดีนะคะ มันยากนะ ไอ้ทำความชั่วใครก็ทำได้นิดเดียว แต่ความดีพี่กุ้งนะคะ บอกคุณพิมพ์เลยขอให้อดทนนะคะ ไม่ต้องไปโกตอบ ไม่ต้องไปคิดอะไร ถ้าคุณพิมพ์จะทำความดีสู่สังคมประเทศไทย แล้วก็เด็กๆคนที่ยากจนที่อยู่บนดอยที่ขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง คุณพิมพ์ถือว่าเป็นนางฟ้านะคะ ที่มาส่งเสริมนะคะ ให้มนุษย์ทุกคนที่มีความทุกข์ทุกกายทุกใจนะคะ เพื่อตอบแทนสังคมนี่เป็นผู้หญิงเก่งนะคะ คนที่เป็นแฟนคลับพี่กุ้งก็เป็นแฟนคลับของคุณพิมรี่พายนะคะ ไม่ต้องเสียใจใครจะมาว่าคุณพิมพ์ อย่าไปคิดนะคะ เพราะว่าการทำความดีแล้วนะคะ มันทำยากนะคะ คุณพิมพ์นะ แล้วก็คุณเมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาอ่า ก็คืออยากอยากจะพูดนะคะให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านคนที่โจมตีคุณพิมพ์นะคะ ก็โจมตีไปเถอะค่ะคุณพิมพ์ เราไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เราคิดว่าเราทำความดีนะคะ ก็คือเขาก็คนสวยเนาะคุณพิมพ์เป็นคนสวย แล้วก็คนเราเกิดมามีมนุษย์เนี่ยก็คือมีความอิจฉาริษยากันเป็นธรรมดานะคะ ที่คนไปว่าคุณพิมรี่พายเนี่ย ขอให้คนคนนั้นหันกลับมาดูตัวเองนะคะ ว่าคุณน่ะเป็นแบบไหนนะคะบางทีความชั่วของคนอื่นน่ะมองเห็นเท่าภูเขาเลย ไอ้ความชั่วของเราอ่ะแทบจะไม่เห็นเลยว่าความชั่วตัวเองคืออะไร บางคนนี่อ้วนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าตัวเองอ้วน นะบางทีมันเป็นการหลอกตัวเองนะคะ คุณพิมรี่พายเนี่ยพี่กุ้งคนคนนี้นะคะอยู่ช่องของ YouTube ชื่อว่าช่อง Sunipa Singtong พี่กุ้งจะให้กำลังใจเลยนะคะแล้วก็ต่อสู้นะคะแล้วก็ทำไปช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากให้กำลังใจเนี่ยดีที่สุดนะคะแล้วก็คุณพิมรี่พายเนี่ยท่านก็มีรายได้เยอะนะคะเพื่อที่จะแบ่งปันนะคะแล้วก็ยิ่งได้ YouTube เนี่ยเขาก็ได้เงินจาก YouTube เยอะมากมหาศาลนะคะคนเราเนี่ยตายไปเนี่ยไม่ได้เงินไปสักบาทหรอกมันได้แต่บุญได้บารมีคุณพิมรี่พายถ้าได้ฟังช่องพี่กุ้งนะพี่กุ้งให้กำลังใจแล้วไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องเสียน้ำตานะคะใครจะว่าอะไรเรานิ่งเฉยเราไม่โต้ตอบเพราะเราทำในสิ่งที่ดีนะคะความดีนะคะจะช่วยทุกสิ่งทุกอย่างได้แม้แต่คนที่ไม่ดีเขาก็จะห่างไกลจากเราไปเองนะคะ เราเป็นผู้ชนะนะคะไม่ต้องไปยอมแพ้นะคะเพราะว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยท่านอาจจะปากจะไม่ค่อยไพเราะสักเท่าไหร่แต่จิตใจดีนะคะมีเมตตาด้วยสายเลือดเพราะว่าครอบครัวของคุณพิมรี่พายเนี่ยท่านก็เป็นคนที่เป็นคนทำบุญนะแล้วก็คุณพิมรี่พายเป็นคนกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะแล้วก็เพื่อนฝูงปู่ย่าตายายแม้แต่ลูกค้าที่รักที่คนซื้อของเขาเขาก็เป็นคนดีจิตใจดีพี่กุ้งคนนี้ให้กำลังใจคุณพิมรี่พายสู้ๆนะจ๊ะบ๊ายบาย